วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิต สมพงษ์ นิติกรชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกับคณะทำงานบูรณาการตรวจสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่จังหวัดชุมพร จำนวน แปด แห่ง ลูกจ้างรวม สองร้อยแปดสิบสี่ คน เป็นสัญชาติไทยจำนวน สองร้อยสิบสาม คน แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน สามสิบสาม คน แรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวจำนวน สามสิบแปด คน พบนายจ้างฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานและที่แก้ไขเพิ่มเติมจำนวน สอง แห่ง เรื่องการจ่ายค่าจ้างต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ไม่มีข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน และไม่มีทะเบียนลูกจ้าง พนักงานตรวจแรงงานจะให้นายจ้างดำเนินการให้ถูกต้องต่อไป วันอังคารที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดโครงการโรงงานสีขาว เพื่อประชุมชี้แจงให้ความรู้แก่นายจ้างและลูกจ้างได้ตระหนักถึงความสำคัญของโทษพิษภัยของยาเสพติด และมีส่วนร่วมในการรณรงค์ป้องกันเฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติดแพร่ขยายเข้าสู่สถานประกอบกิจการ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ชั้น สอง ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีเปิด และมีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบกิจการสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงจำนวน สี่สิบเอ็ด แห่ง เวลา เก้านาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวลดาวัลย์ วิทิตพันธ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวปิยพร แซ่หลี นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งบุคลากรผู้ปฏิบัติงานด้านกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ในการส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิต สมพงษ์ นิติกรชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมเกาะทองหลาง ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดชุมพร โดยมีนายวรัตน์ มาประณีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม วันพุธที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นายถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุมชี้แจงการทำบันทึกข้อตกลง มาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนในสถานประกอบกิจการจังหวัดชุมพร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมอบโล่รางวัลให้กับบริษัทศรีเจริญปาล์มออยล์จำกัด และบริษัทชุมพรอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชน ซึ่งได้รับรางวัลมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนในสถานประกอบกิจการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ผู้เข้าประชุมประกอบด้วย ผู้แทนสถานประกอบกิจการจำนวน ยี่สิบแปด แห่ง ประธานชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดชุมพร เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชุมพร รวมจำนวน สามสิบแปด คน เวลา สิบสามนาฬิกา นายวิสา พูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานโลกทะเลชุมพรครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเตรียมความพร้อมทั้งด้านสถานที่ ไฟฟ้าแสงสว่าง การจัดพิธีเปิดงาน การแสดงดนตรี การจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว การจัดนิทรรศการ การจำหน่ายสินค้าโอท็อป การจัดมหกรรมอาหารทะเล การแสดงขบวนแห่เรือไฟทางทะเล การรักษาความปลอดภัย และการแพทย์อนามัย โดยมีนางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนภาคเอกชน ชมรม สถานประกอบกิจการ เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมเกาะเสม็ด ศาลากลางจังหวัดชุมพร ชั้น สี่ ตำบลนาชาง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวลดาวัลย์ วิทิตพันธ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นายจ้างเห็นความสำคัญถึงประโยชน์ของการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับลูกจ้าง ส่งเสริมให้ลูกจ้างรู้จักการออมเงิน เพื่อพัฒนารายได้ให้ตนเองและครอบครัว มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ณ บริษัท Principal Healthcare ชุมพร จำกัด เลขที่ สิบแปดทับสองสอง ถนนปรมินทร์มังคา ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ประกอบกิจการสถานพยาบาล มีลูกจ้างรวม สองร้อยหกสิบแปด คน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อหารือข้อราชการและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกันผ่านระบบทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting วันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าร่วมโครงการยุทธศาสตร์ทุเรียนไทยบุกตลาดประเทศจีนประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และแลกเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาคุณภาพผลผลิตทุเรียนให้ได้มาตรการผลผลิตเป็นไปตามมาตรการและ มุ่งเน้นความมั่นคงในอาชีพการทำสวนทุเรียนของเกษตรกรจังหวัดชุมพร สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในด้านของคุณภาพและความต้องการผลผลิตคุณภาพเพิ่มขึ้นสู่ตลาดทั้งในและนอกประเทศ ณ โรงแรมมรกตทวินชุมพร ตำบลท่าเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวรัตน์ มาประณีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิต สมพงษ์ นิติกรชำนาญการรักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัด จังหวัดชุมพร ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ด ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวรัตน์ มาประณีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธาน วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบรบหนึ่ง ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มีนายจ้างจำนวน สาม คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด สี่ คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเล ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ถึงวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจ จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจ จำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ คน เป็นสัญชาติไทย จำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด คน สัญชาติเมียนมา จำนวน หนึ่งพันสี่สิบสาม คน สัญชาติกัมพูชา จำนวน สี่สิบสาม คน สัญชาติลาว จำนวน สาม คน